หมูเด้ง เดบิวต์ซุปตาร์ฮิปโปแคระส่งเพลงสามช่าสี่ภาษาให้ฟังทั่วโลก น้องหมูเด้ง ฮิปโปแคระสุดฮิตจากสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ก้าวขึ้นสู่ระดับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกกับโปรเจกต์ผลงานเพลงสุดพิเศษ อย่างเป็นทางการครั้งแรกที่จับมือกับ GMM MUSIC เพื่อมอบความสุขความบันเทิงผ่านเสียงเพลงให้กับเหล่าแฟนคลับทั่วโลก ความร่วมมือระดับชาติ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมมือกับ GMM MUSIC เพื่อสร้างสรรค์ผลงานเพลงเพื่อน้องหมูเด้ง โดยโปรเจกต์นี้เป็นการต่อยอดกระแสซอฟต์พาวเวอร์ของน้องหมูเด้ง ให้ไปถึงระดับสากล มุมมองของชาวเน็ต บางคนมองว่าการร่วมมือครั้งนี้เป็นการใช้ประโยชน์จากความนิยมของน้องหมูเด้ง เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจของทั้งสองฝ่าย แต่บางคนก็มองว่าเป็นการนำเสนอวัฒนธรรมไทย ผ่านเพลงสามช่าให้กับชาวต่างชาติ ซึ่งอาจเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยได้ เพลงสามช่าสี่ภาษา โปรเจกต์นี้มีผลงานเพลง2ซิงเกิลคือเพลง หมูเด้งหมูเด้ง เพลงแดนซ์จังหวะสนุกสนุกในสไตล์สามช่าและเพลง หมูเด้งลิตเติ้ลฮิปโป เพลงจังหวะมีเดียมน่ารักชวนโยกชวนยิ้มสไตล์ทีป๊อปทั้งสองเพลงถูกแปลเป็น4ภาษาทั้งไทย จีน อังกฤษและญี่ปุ่น เพื่อเข้าถึงแฟนคลับทั่วโลก มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตบางคนตั้งข้อสังเกตว่าการแปลเพลงเป็น4ภาษาอาจเป็นการสร้างกระแสให้กับโปรเจกต์ และอาจเป็นการตลาดแบบขายข้ามชาติ แต่บางคนก็มองว่าเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ ความสำเร็จของหมูเด้ง โปรเจกต์เพลงของน้องหมูเด้งถือเป็นความสำเร็จในการนำเสนอความน่ารัก และความสดใสของสัตว์ป่าไทย ให้กับคนทั้งโลกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สัตว์ป่า มุมมองของชาวเน็ต บางคนมองว่าความสำเร็จของน้องหมูเด้งเป็นผลมาจากการสร้างกระแสและการตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ แต่บางคนก็มองว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ในการอนุรักษ์สัตว์ป่า สรุป โปรเจกต์เพลงของน้องหมูเด้งถือเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม ที่น่าสนใจเป็นการผสมผสานระหว่างกระแสซอฟต์พาวเวอร์ความบันเทิง และการอนุรักษ์สัตว์ป่าแม้จะมีมุมมองที่แตกต่างกัน แต่โปรเจกต์นี้ได้สร้างความสุขและความบันเทิงให้กับแฟนคลับทั่วโลก และยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยอีกด้วย